สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องเล่าหลอนๆในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หลอนจากข่าว ฆาตกรรมคนขายกล้วยไม้ วิญญาณยังไม่ปรากฏให้เห็น จังหวัดปทุมธานี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเหตุการณ์สยองขวัญชวนขนหัวลุกที่เคยเป็นข่าวดังในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียว เหตุเกิดที่ร้านขายกล้วยไม้แห่งหนึ่ง ริมถนนเส้นรังสิตนครนายก พาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง ฟันหัวฆ่าโหด ผัวเมียเฒ่า เจ้าของร้านขายกล้วยไม้ริมถนนรังสิตนครนายก ดับสยองสองศพคาร้าน ทราบฆาตกรเป็นหลานชายของผู้ตาย ที่เกิดไม่พอใจเนื่องจากมาขอเงินแล้วถูกต่อว่า จึงกลับมาบันดาลโทสะ ทำร้ายสองผัวเมียจนเสียชีวิต ก่อนจะปล้นเงินไป เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นที่ร้านจำหน่ายพันธุ์กล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ที่ปลูกเป็นเพิงยาวเกือบ ห้าสิบ เมตร อยู่ริมถนนสายรังสิตนครนายก หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุ ได้เข้าไปตรวจสอบภายในร้าน พบศพนายสำอางกระจ่างแสง อายุ เจ็ดสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับสี่ร้อยสิบห้า หมู่สอง ตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สวมเสื้อแขนยาวสีฟ้า กางเกงขายาวสีดำ สภาพศพนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าจมกองเลือด เพราะถูกของมีคมฟันที่ท้ายทอยและใบหน้าหลายแผลฉกรรจ์ ส่วนในห้องครัวพบศพนางบังออนลักษณ์ กระจ่างแสง อายุ ห้าสิบเก้า ปี ภรรยาของนายสำอาง นอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้น สวมเสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้นสีดำ มีบาดแผลที่ถูกฟันที่ศอกซ้ายและศีรษะ กับใบหน้าจนเละ จนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ คาดว่าทั้งคู่เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน ถูกนำส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ชื่อว่านายสมรัก และเลาะอายุ สามสิบสาม ปี ลูกติดสามีเก่าของนางบังออนลักษณ์ที่ป่วยเป็นออทิสติก ถูกของมีคมฟันที่ใบหน้าหนึ่งแผล แต่ไม่เป็นอะไรมาก สอบสวนทราบว่าผู้ตายสองคนผัวเมียเปิดร้านจำหน่ายกล้วยไม้ และพักอาศัยอยู่ที่ร้านมานานหลายปี ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน ได้มีนายธนกิจหรือต้นคำจำปีอายุ สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของนางบังออนลักษณ์ มาขอพักอาศัยอยู่ด้วย และช่วยทำงานอยู่ที่ร้าน ก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม นายธนกฤษตัดรากกล้วยไม้ผิดพลาด จึงถูกนายสำอางต่อว่าตัดไม่ดีทำให้ขายไม่ได้ราคา จนเกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก กระทั่งช่วงเช้า นางสาววารุณีชื่นใจ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกจ้างมาเปิดร้านก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบศพสองผัวเมียเฒ่า ถูกฆ่าตาย และลูกชายถูกฟันได้รับบาดเจ็บนั่งเฝ้าอยู่ข้างศพแม่ ส่วนนายธนกฤษหลานชายแอบหนีหายตัวไปแล้ว จากนั้นตำรวจจึงเร่งค้นหาตัวคนร้าย โดยให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิดำน้ำงมหาหลักฐานในคลองหลังร้าน พบมีดอิโต้จมอยู่ก้นคลอง คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้สังหารผู้ตายแล้วโยนทิ้งคลอง จากนั้นจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับตามล่าตัวหลานชายจอมโหดที่ก่อเหตุ ก่อนจะได้ตัวที่ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่ง ตำรวจสอบสวน นายธนกฤษให้คำรับสารภาพว่า ตนมีปากเสียงทะเลาะกับนายสำอางจริง เนื่องจากเคยเข้าไปขอเงินนางบังออนลักษณ์เพื่อจะเอาเงินไปซื้อรถบิ๊กไบค์ แต่ทั้งสองคนไม่ให้ นายธนกฤษเลยโกรธและกลับบ้านไป พอหลังจากนั้นก็กลับมาที่ร้านอีกครั้ง ด้วยความโมโหจึงใช้มีดกระหน่ำฟันนายสำอาง ล้มคว่ำเสียชีวิตเป็นศพแรก ก่อนจะเข้าไปฟันนางบังออนลักษณ์ที่เดินออกมาดูเหตุการณ์อีกคนเป็นศพที่สอง แล้วช่วงที่หนีออกมาก็ไปฟันเอานายสมรัก ลูกผู้ชายผู้ตายที่นอนอยู่ในห้องจนได้รับบาดเจ็บไปอีกคน ก่อนที่ตนเองจะกลัวความผิด หลบหนีไป โดยหลังเกิดเหตุ นายสมรัก ลูกผู้ชายผู้ตายที่ป่วยเป็นออทิสติก ซึ่งถูกฟันหน้าแหก ได้ออกมานั่งเฝ้าศพแม่อยู่ทั้งคืน จนรุ่งเช้าก็มีลูกจ้างของร้านเข้ามาพบศพ ก่อนแจ้งให้ตำรวจทราบ และจับคนร้ายมาดำเนินคดีตามที่เป็นข่าว อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์อันน่าสยดสยองครั้งนั้นผ่านไป คุณนุชซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของผู้ตาย ได้มาเล่าเรื่องราวชวนสยองขวัญเกี่ยวกับวิญญาณของคุณลุงและคุณป้าผู้ตายให้กับรายการคนอวดผีฟัง คุณนุชเล่าว่าในช่วงแรกๆด้วยความกังวลใจเกรงว่าวิญญาณผู้ตายทั้งสองจะไปไม่สงบ ตนจึงได้ไปปรึกษากับร่างทรง เพื่อจะได้ชี้แนะให้ว่าควรทำอย่างไรดี โดยร่างทรงที่ไปหาบอกว่าวิญญาณของคุณลุงที่ตายไปไม่สงบ ซึ่งก็จริงๆ เพราะหลังจากที่คุณลุงและคุณป้าเสียก็มีคนพบเห็นวิญญาณของทั้งคู่ออกมาปรากฏให้เห็นอยู่หลายครั้ง วิญญาณไปหาหลานและน้อง หลานของผู้ตายเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่ง ผู้ตายไปหาที่บ้านมาในสภาพแต่งกายแบบตอนที่ใส่ในงานศพ แต่พอหลานไปเรียกให้พ่อแม่ดู วิญญาณทั้งสองก็หายไปแล้ว หรือกระทั่งหลังจากเผาศพผู้ตายไปแล้ว น้องของผู้ตายก็ได้เห็นวิญญาณของลุงมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน พอเปิดหน้าต่างไปก็ยังเจอยืนอยู่แบบนั้น คนขายน้ำเจอผู้ตายกำลังนั่งขายของ อีกรายเป็นคนขายของที่อ้างว่าเจอวิญญาณลุงกับป้า โดยในช่วงที่ยังไม่ได้รื้อร้านกล้วยไม้ที่เกิดเหตุ มีรถขายน้ำที่ขับผ่านมาแล้วมองเข้าไปในร้าน ปรากฏเขาเล่าว่าผู้ตายกำลังนั่งขายกล้วยไม้อยู่ในร้าน เล่นเอาถึงกับหลอนไปเลยทีเดียว หลานเจอลุงผู้ตายมาลูบหัว เรื่องนี้หลานของผู้ตายเป็นคนเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่อยู่ที่บ้าน ปรากฏว่าวิญญาณคุณลุงผู้ตายได้เดินเข้ามาหาที่บ้าน พร้อมกับเอามือลูบหัว และบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ลุงรักหนูนะ นอกจากวิญญาณจะไปหาญาติๆแล้ว คุณนุชยังบอกว่าวิญญาณของคุณลุงเฮี้ยนขนาดตามมาหลอกหลอนนายธนกฤษหลานอกตัญญูถึงที่คุกด้วย จนฆาตกรหวาดระแวงไม่กล้าอยู่ในคุกเลย อย่างไรก็ตามในขณะที่ถ่ายทำรายการคนอวดผีอยู่ คุณริวจิตสัมผัสก็ได้สื่อสารถึงคุณลุงผู้ตายได้ด้วย โดยคุณริวบอกว่าวิญญาณของผู้ตายได้มาหาตนก่อนที่จะอัดรายการด้วยซ้ำ ซึ่งจากลักษณะที่พูดถึงนั้นตรงกับคุณลุงผู้เสียชีวิต ทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้หรือเห็นรูปผู้ตายมาก่อน ก่อนที่คุณริวจะแนะนำคุณนุชให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ และเข้าใจว่าหลังจากนั้นเหตุการณ์คงจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวชวนขนหัวลุกจากข่าวที่แอดมินเก็บเอามาย่อความให้เพื่อนๆได้อ่านกันค่ะ จะจริงหรือเท็จประการใดก็คงแล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละคนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้ดวงวิญญาณของทั้งสองจงไปสู่สุคติด้วยเถิด และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ